สำหรับปราสาทตาควายพื้นที่ปราสาทตาควายผมเรียนอย่างนี้ว่า ในพื้นที่ที่มีปฏิบัติการทางทหารทั้งหมดเนี่ย นะครับมีเพียงปราสาทตาควายที่เดียวนะครับที่มีข้อจำกัดในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับถ้าเราจะพูดถึงการควบคุมพื้นที่เราถือว่าพื้นที่ทั้งหมดนะครับเราก็สามารถควบคุมได้ตาม แผนตามเป้าหมายในทางทหารนะครับที่วางแผนไว้แต่สำหรับปราสาทตาควายเนี่ยมีข้อจำกัดนะครับแล้วก็เป็นเป็น เป็นความพยายามของ เป็นพยายเป็นความพยายามสุดท้ายของทั้งฝ่ายไทยแล้วก็ฝ่ายกัมพูชานะครับทีนี้ผมผมเรียนว่า คือปัจจุบันเนี่ยเราเรายอมรับว่าถ้าพูดถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราอาจจะยังไม่สามารถควบคุมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ นะครับ เราสามารถได้พื้นที่ควบคุมเพิ่มมากขึ้นกว่าก่อนที่จะมีการปะทะนะครับ ซึ่ง เล่าให้ฟังถึงถึงตัวแผนที่เราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ย เราถือว่าเราควบคุมได้ด้วยการใช้อาวุธยิงนะครับ ถ้าใครดูที่แผนที่ก็จะเห็นว่าลักษณะการวางกำลังเนี่ยตัวปราสาทตาควายเองเนี่ยจะอยู่ในย่านกลางนะครับและพื้นที่ที่จะ เป็นพื้นที่ภูมิประเทศสำคัญในทางทหารเนี่ยจะไม่ใช่ตัวปราสาทตาควายนะครับเพราะว่าปราสาทตาควายเป็นพื้นที่ต่ำนะครับ แต่เดิมเนี่ยนะครับหากเรา วางกำลังประจำอยู่ที่ปราสาทตาควาย มันอาจจะเป็นความไม่ปลอดภัยในเรื่องของการใช้อาวุธนะครับยิงสนับสนุนจากฝ่ายตรงข้ามทำให้เราเองเนี่ยให้ความสำคัญกับการคุมพื้นที่บริเวณเราใช้คำว่าบริเวณนะครับสำหรับ ในห่วงสุดท้ายนะครับที่มีการใช้กำลังนั้นเราพยายามที่จะ กระทำต่อ เป้าหมายจุดสูงข่มในทางทหารนะครับก็คือเนินเนินสามห้าศูนย์นะครับเนินสามห้าศูนย์อาจจะมองว่าอาจจะอยู่ในในในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเป็นจุดสำคัญที่มีผลกระทบต่อการปฏิบัติการทางทหารนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นความสำคัญสูงสุดที่เราจะต้องยึดที่หมายนี้ให้ได้นะครับแต่เนื่องจากเวลานั้นมีให้เราไม่ไม่เพียงพอนะครับเราก็ อย่างน้อยเราก็ใช้ในการควบคุมพื้นที่โดยส่วนรวมโดยเฉพาะการใช้ การควบคุมด้วยอาวุธนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ในนี้ ในเมื่อถ้าเราเห็นภาพเนี่ยเนินสามห้าศูนย์นั้นเป็นที่วางกำลังของทางกัมพูชานะครับซึ่งจากเนินนั้นเนี่ยนะครับทำใช้อาวุธยิงนะครับมาบริเวณตัวปราสาทด้วยนะครับซึ่งอย่างที่เรียนให้ทราบมันเลยทำให้เราไม่สามารถจะวางกำลังประจำได้ที่นั่นมันจะกลายเป็นเป้าหมายทางทหารที่นิ่งนะครับมันมันยังถือว่าเป็นเป้าหมายที่ ค่อนข้างมีความอ่อนแอไม่เหมือนตัวเนินสามห้าศูนย์นะครับเพราะนั้นลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปตรงนี้จึงจะแตกต่างจากที่อื่นนะครับแต่นี้ เราจะปรากฏว่าทางข่าวสารว่าจะมีการใช้หากเราเคลื่อนที่ไปโดยผีผามในปราสาทตาควายเนี่ยเราก็จะโดนอาวุธยิงสนับสนุนก็คือ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งพร้อมที่จะจู่โจมเรานะครับ แต่นี้แต่ ในห่วงเวลาสุดท้ายเนี่ย เราก็คงมีความพยายามทั้งเนินสามห้าศูนย์และปราสาทตาควายไปด้วยในพร้อมๆกันนะครับพยายามเข้าสู่สองที่หมายนะครับแต่เนื่องจาก การดำเนินการในห้วงเย็นนะครับ เราเองไม่คาดคิดว่าเราจะเจอสนามทุ่นระเบิดบริเวณรอบปราสาทตาควายนะครับซึ่งเหตุการณ์ในในในช่วงเวลานั้นเนี่ยทำให้กำลังพลที่มีคุณภาพของเราหนึ่งท่านนะครับ ได้รับ บาดเจ็บสาหัสจากทุ่นระเบิดก็คือหมวดบุ๊กนะครับทำให้การเข้าสู่ปราสาทตาควายในห้วงเวลาสุดท้ายนั้นมีความสำคัญนะครับ เเราก็ยอมรับว่าการบาดเจ็บจาก สนามทุ่นระเบิดนั้น มีผลต่อการลังหน่วงในการที่จะลุกคืบในขั้นสุดท้ายของเรานะครับซึ่งเราจะต้อง เอ่อ พยายามสร้างสมดุลทั้งในภารกิจสุดท้าย กับ ขวัญและกำลังใจของความปลอดภัยของกำลังพลของเราควบคู่กันไปนะครับจนกระทั่งในท้ายที่สุดเราก็เลย เมื่อเวลาหมดนะครับเราก็ สามารถคุมพื้นที่ได้มากกว่าเดิมนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้มีกำลังประจำอยู่ที่ปราสาทตาควายครับ พี่ปอมีเพิ่มเติมไหม มีส่วนอื่นที่ผมจะนำเสนอเพิ่มเติม หรือเปล่าฝ่าย ฝ่ายเรามีไหม
แล้วสรุปแล้วตอนนี้เรายึดไม่ได้ถูกต้องไหม
ต้องถามว่าเราเรา จริงๆปฏิบัติการทางทหารเนี่ยเราอาจจะไม่ได้หมายถึง สิ่งปลูกสร้างอย่างเดียวเราหมายถึงองค์ประกอบโดยรอบเราเรียกว่าเป็นพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงพื้นที่ปราสาทตาควายเราได้พื้นที่เพิ่มเติมนะครับแล้วในพื้นที่ที่เราได้เราก็สามารถถือว่าควบคุมตัวปราสาทได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราเห็นว่ามีฝ่ายทหารกัมพูชาอยู่ที่บริเวณตัวปราสาทขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการหยุดยิงนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยต้องต้องต้องหยุดการปฏิบัติทางทหารไว้เท่านั้นนะครับแต่เชื่อว่าไม่ได้หมายความว่าใครที่เดินอยู่ในตัวปราสาทตาเมืองควายในปัจจุบันนั้นจะเป็น ผู้แพ้ชนะ นะครับใน การต่อสู้บริเวณพื้นที่ปราสาทตาควายครับผม
แปลว่าตอนนี้ที่รอบปราสาทอะค่ะมีกำลังทั้งไทยและกัมพูชา
ใช่ครับเป็นพื้นที่เดียวนะครับซึ่งผมก็ได้ให้ข้อมูลมาตลอดว่า ปราสาทตาควายยังเป็นพื้นที่ที่ที่ยังทั้งสองฝ่ายให้ความสำคัญอยู่นะครับผมไม่ได้ฟันธงเพราะว่ามันอยู่ที่มุมมองว่าเราจะพูดถึงตัวพื้นที่ปราสาทอย่างไรนะครับ ทหารไม่ได้มองเฉพาะตัวปราสาท เรามองว่าตัวปราสาทอาจจะเป็นเป้าหมายด้วยซ้ำไปนะครับเราอาจจะมองว่าพื้นที่การควบคุมทางทหารแบบอื่นอาจจะมีความสำคัญมากกว่าครับผม
จุดนี้จุดจุดนี้เป็นจุดที่ชัดเจนไหมครับว่ากัมพูชาเนี่ยใช้ทุ่นระเบิดที่ละเมิดอนุสัญญาครับเราถึงต้องรวบรวมหลักฐานเพื่อประท้วงด้วยนะครับ
และในระหว่างนี้
อ๋อชัดเจนจริงๆเรื่องทุ่นระเบิดเนี่ยเรามีความแน่ชัดตั้งแต่ครั้งที่สองนะครับที่เราพบที่บริเวณพื้นที่ช่องบกอยู่แล้วนะครับตรงนี้เป็นเป็นเชิงประจักษ์ที่ค่อนข้างชัดเจนเพราะอะไรเพราะเรามีผู้ประสบเหตุจริงๆนะครับและวันนี้ถ้าใครติดตามข่าวสารก็จะเห็นว่ามีสื่อ สังคม ออนไลน์นะครับก็ได้พาผู้คนไปเดินอยู่บริเวณปราสาทแล้วจะเราจะเห็นพวงของปราสาทพวงของทุ่นระเบิดแบบ พี เอ็ม เอ็น สอง เนี่ยวางอยู่ไม่ได้วางอยู่ชิ้นเดียวเราจะเห็นว่าเป็นลักษณะพวง นะครับอันนี้อาจจะมันมันเป็นสิ่งบอกเหตุว่าจำนวนมันเนี่ยมันเยอะมากจริงๆนะครับซึ่งตรงนี้มันจะเป็นข้อมูลและองค์ประกอบหนึ่งเราต้องเราต้องเราต้องเข้าใจว่าในปัจจุบันเนี่ยการต่อสู้ในทางทหารอาจจะคลี่คลายลงไปบ้างนะครับแต่ การต่อสู้ ในเวทีต่างประเทศเรายังคงต้องดำเนินการต่อนะครับซึ่งกระทรวงการต่างประเทศกับรัฐบาลกำลังดำเนินการอยู่นะครับแล้วก็ หลักฐานนะครับแล้วก็ข้อพิสูจน์ต่างๆขณะนี้ได้ถูกเก็บรวบรวมไว้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบได้มาในในในสายของทางราชการหรือเป็นได้มาในสายของของสื่อมวลชนทั่วไปมันก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบที่จะใช้พิสูจน์ได้ครับผม
ต่อเนื่องทุ่นระเบิดในระหว่างนั้นที่หยุดยิงเนี่ยเราสามารถเข้าไปเก็บกู้หรือดำเนินการอะไรกับมันได้ไหมครับ
ขณะนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องขอขอดูก่อนนะครับต้องต้องเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูว่าเรื่องนี้ต่อไปเนี่ยฝ่ายทหารเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรแต่ในขั้นนี้ถือว่ามันเริ่มจากหยุดยิงก่อนนะครับแต่ว่าในในการปฏิบัติอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวก็คงต้องมี ต่อต่อไปเดี๋ยวต้องต้องดูอีกทีนะครับผม
ก่อนก่อนก่อนการเจรจาหยุดยิงในทางรัฐบาลกับกองทัพเนี่ยได้ประสานแล้วก็พูดคุยกันไหมคะว่าสถานการณ์ในหน้างานเราเป็นยังไงแล้วก็เราได้ควบคุม
ในส่วนโฆษกไม่ได้รับข้อมูลเลยนะครับผมเองอยู่เฉพาะการปฏิบัติทางทหารของหน่วยในพื้นที่ครับผม
พี่ตอนครับให้อัปเดตเรื่องของทหารที่เราควบคุมตัวไว้หน่อยครับที่เขาบอกว่าเราลักพาตัวทางเราจะมีการโต้แย้งยังไงบ้างครับ
เอ่อคือจริงๆข่าวสารที่ที่มาจากทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยเอ่อ ต้องต้องเขาเรียกต้องใช้วิจารณญาณในเรื่องของความน่าเชื่อถืออย่างที่พวกเราทราบกันนะครับแต่นี่ถามว่าการปฏิบัติของเอ่อผู้ที่เราควบคุมตัวได้เนี่ยนะครับเดิมเนี่ยเรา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 เองก็ยึดหลักนะในวันแรกเนี่ยเราก็ยึดหลักการปฏิบัติตามกฎหมายสากลนะครับคงไม่ได้เพราะเราถือว่าทหารจะอยู่ของฝ่ายตรงข้ามเราก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีเกียรตินะครับแล้วก็ถือว่าต่างฝ่ายต่างปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติของตัวเองมันเป็นหลักจริงๆมันเป็นหลักพื้นฐานในทางทหารนะครับไม่ใช่ว่าฝั่งตรงข้ามวางอาวุธแล้วเราจะมองเขาเป็นเป็นคนร้ายไม่ใช่สุภาพบุรุษ เอ่อคือคือกองทัพบกไทยเนี่ยหรือกองทัพไทยเนี่ยเราอยู่ตั้งแต่ตลอดระยะเวลาที่เรา มีปฏิบัติการทางทหารเนี่ยเราเคร่งครัดในกฎกติกาที่เป็นสากลนะครับเรายึดถือความเป็นสุภาพบุรุษนะครับและเราพิสูจน์สิ่งเหล่านั้นได้นะครับสิ่งไหนจริงเราบอกจริงสิ่งไหนไม่จริงไม่ใช่เราก็พูดไปตามความจริงนะครับผมเชื่อว่าสังคมโลกปัจจุบันเนี่ย ค่อนข้างให้ความเชื่อมั่นในให้ความน่าเชื่อถือในเรื่องของความตรงไปตรงมาของประเทศไทยนะครับในทุกๆระดับไม่ใช่เฉพาะในฝ่ายทหารนะครับรวมถึงฝ่ายกระทรวงการต่างประเทศและก็รัฐบาลด้วยครับผมและในปัจจุบันล่าสุดเนี่ยเรา เ, เห็นว่าเรามีการดำเนินการในลักษณะของกฎหมายปกติ ก็คือเป็นเรื่องของหลบหนีเข้าเมืองไป นะครับก็ดำเนินการไปตามช่องทางปกติได้นะครับแต่เดิมนั้นตอนในในวันแรกนั้นเนี่ยถือว่าเราเราเราพบเขาในพื้นที่ปฏิบัติการทางทหารเพราะฉะนั้นเราเราเราสามารถจะเมื่อมีรายละเอียดเราก็ดูว่าตามความเหมาะสมว่าจะไปในในเส้นทางไหนนะครับถึงแม้ว่าถ้าเราใช้ไปในเลือกนะครับมองไปในลักษณะของ ของผู้ที่ควบคุม กำลังทหารฝ่ายตรงข้ามบางคนอาจจะไปพูดเกินเลยว่าอาจจะไปใช้คำเฉลยศึกซึ่งมันอาจจะไม่ได้มีผลมันอาจจะไปมีผลในเวทีต่างประเทศเราก็ได้รับคำ ประสานเรื่องข้อมูลว่าเราอาจจะใช้ว่าเราควบคุมตัวทหารกัมพูชาได้นะครับแต่โดยหลักๆก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะขัดขืนต่อสู้
เบื้องต้นที่มีอ่าที่ร้อยนิรันดร์มีมีความผิดในเรื่องไหนบ้างไหมคะนอกจากอ่าเข้าเมืองผิดกฎหมายแล้วในเรื่องที่พกพาอาวุธอะไรอย่างเงี้ยมันมันมีความผิดไหมเป็นทหารแล้วพกพาอาวุธลุกล้ำอธิปไตยของเรา
ครับผม ตอนนี้เข้าสู่กฎหมายปกติแล้วก็ต้องให้พนักงานสอบสวนดูนะครับเพียงแต่ว่าเราเราออกในมุมนี้ก็ก็ก็จะได้ทำให้เห็นว่าเราเราเราไปได้หมดนะขออย่างเดียวว่ามันอยู่บน กรอบกฎหมายที่เรามีนะครับถ้ามองตรงนั้นว่ามันเป็นความรู้สึกที่ที่ดูแล้วเดี๋ยวอาจจะในเชิงว่าความรู้สึกมันอาจจะดูรุนแรงใช่ไหมครับเราสามารถปรับเราก็ปรับได้เพราะว่าแต่มันก็มันเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นครับผม
เห็นท่านคุณมาเน็ตเขาโพสต์มาเหมือนเหมือนจะเร่งเร่งรัดให้เรารีบส่งตัวกลับอันนี้อยากให้โฆษกช่วยอธิบายขั้นตอนการดำเนินการกฎหมายว่ามันต้องใช้ระยะเวลาขนาดไหน
ก็มันเป็นไปตามขั้นตอนกฎหมายปกตินะครับ ของของตอนนี้มันถ้าถ้าเป็นในในมุมของเข้าเมืองผิดกฎหมายมันก็ต้องเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนละนะครับเรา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 เองอาจจะมันมันก็แล้วแต่ว่าในในรายละเอียดเนี่ยในการสอบสวนมันมีอะไรบ้างแต่มันก็เป็นไปตามขั้นตอนปกตินะ ครับผม
ต้องใช้เวลา
ระหว่างนี้ไม่สามารถ ส่งคืนกลับได้ต้องดำเนินการตามกระบวนการกฎหมาย
อ่าใช่เพราะว่าเพราะว่ามันก็เป็นไปตามกฎหมายนะครับมันเป็นกฎหมายทั่วไปหมดถ้าเราพูดถึงกฎหมายแรงงานเราก็ดูว่าเข้าเมืองผิดกฎหมายแรงงานในพื้นที่ทั่วๆไปมีขั้นตอนอย่างไรก็ก็เป็นไปตามขั้นตอนนั้นครับผม
ต้องประณามไหมครับเพราะว่าเขาเอาเจตนาดีในการปฏิบัติตามหลักมนุษยชนของเราเนี่ยไปบิดเบือนว่าเป็นการควบคุมตัว
อ่าก็เราเราก็พยายามสื่อสารไปนะครับก็คิดว่าน่าจะมีน่าจะมีการปฏิบัติต่อในเรื่องข่าวสารนะครับในทำนองแบบนั้นก็ก็เราเราเชื่อว่าเราสามารถกระทำได้เพราะถือว่ามีเหมือนมีเจตนาที่จะทำให้สังคมโลกเข้าใจประเทศไทยแล้วก็เข้าใจกองทัพไทยผิดครับผม
การลงพื้นที่ครับถามนิดนึง ปฐมเหตุของการที่เรายึดตาควายไม่ได้เนื่องจากเรายืดเวลาตามไปตามทำตามข้อตกลงของเขาใช่ไหมที่เราบอกว่าเราจะยุติการยิงตอนหกโมงเย็นแล้วทางกัมพูชาเขาขอเป็นเที่ยงคืน ทำให้เราไม่สามารถเสริมกำลังแล้วก็เข้าไปยึดตาควายได้เรื่องนี้เป็นยังไงพูดให้ตรงๆหน่อย
ตรงนี้ผมผมไม่ได้มีข้อมูลรายละเอียดชัดเจนแบบนั้นนะครับ
ก็อยากจะเตือนสติกับกลุ่มเพจออนไลน์บางกลุ่มที่พูดแบบดูไทยทหารไทยเรื่องการแบบเสียพื้นที่ตาควายไปเนี่ยอยากให้พูดว่าความตั้งใจของทหารไทยในการปกป้องมีแนวโน้มเรื่อง
คือคือผมว่าพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่นะครับได้เห็นว่า กองทัพไทยได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดนะครับแล้วเราไม่เคย ทำอะไรนะครับที่ให้มีความเคลือบแคลงใจในในสิ่งที่เรากำลังปฏิบัติและเรากำลังพยายามนะครับอาจจะมีผมเชื่อว่าอาจจะมีส่วนน้อยนะครับแต่ว่าไม่ได้มองว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับเราเองสามารถที่จะเพิ่มเติมข้อมูลหรือเราเสริมข้อมูลให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่เราให้จากทางหน่วยงานภาครัฐหรือจะเป็นหน่วยงานภาคพลเรือนหรือพี่น้องสื่อมวลชนนะครับเราก็ให้ทำได้นะครับเราต้องเรียนว่าผมผมเองก็เคยได้ให้ข้อมูลว่าการปฏิบัติในห้วงเวลา สุดท้ายเนี่ยนะครับผมว่าเรา เราได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุด
กองทัพได้รับแรงกดดันอะไร มีมีการทำงานมีความกดดันในการในหน้างาน
ไม่มีครับไม่มีครับผมไปนะครับเพียงแต่ว่าเราเราเองอาจจะทำด้วยความรอบคอบเพราะว่าเราต้องการเราต้องการคุณภาพ นะของของเราลงไปเพื่อเราจะต้องการคุณภาพในเรื่องของการสื่อสารเราอาจจะต้อง เราเราเชื่อว่าเรามีสื่อมวลชนต่างประเทศที่ที่ที่สนใจแล้วก็เรามี ตัวแทนจากจากจากต่างประเทศนะที่อยู่ในระบบงานราชการเราเช่นผู้ช่วยทูตหรือจากสถานทูตอะไรต่างๆเนี่ยเราเรามีจำนวนคนที่เยอะกว่านะครับเพราะนั้นมันอาจจะกว่าจะนัดหมายกันได้ได้พร้อมเพรียงเนี่ยมันใช้เวลามันอาจจะไม่อยากให้พี่น้องสื่อมวลชนพุ่งเป้าไปที่เรื่องของความเร็วอย่างเดียวนะครับเราอยากให้เห็นถึงคุณภาพแล้วก็องค์ประกอบรวมๆว่าเออมันได้คนเยอะแล้วเราก็ได้คนที่มีความสนใจจริงแล้วเขาก็มีบทบาทในการที่จะเสริมเขาเรียกว่าให้ให้ให้ข้อมูลเพื่อทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทหารหรือฝ่ายบริหารของรัฐบาลนั้นเนี่ยได้ได้เป็นไปตามข้อเท็จจริงไม่เหมือนกับที่ฝ่ายกัมพูชาพยายามบิดเบือนครับ
เราเราตั้งใจที่จะพาไปดูในจุดไหนบ้างฮะที่ ทำให้ต่างชาติเขาเชื่อมั่นว่า ทางกัมพูชาเขายิงปืนเข้ามา
จริงๆแล้วเป็นไปตามเราก็เท่าที่เราติดตามดูเราเห็นว่าสิ่งไหนที่ทางฝ่ายกัมพูชาพยายามที่ให้ข้อมูลที่ไม่ตรงหรือบิดเบือนเนี่ยอย่างเช่นเรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้นกับพลเรือนนะครับของเรามีความชัดเจนกว่านะเราจะไปที่เป้าหมายนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเป้าหมายพลเรือนเนี่ยที่ผิดเงื่อนไขกติกาของ ของของสากลนะครับเรื่องของโรงพยาบาลจำนวนยี่สิบ ยี่สิบแห่งแต่อาจจะไปได้ไม่หมดแต่ว่าโดยเราแบ่งกลุ่มเป็นโรงเรียนนะครับแล้วก็โรงพยาบาลนะครับแล้วก็ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับชีวิตและทรัพย์สินนะครับหรืออาจจะเป็นที่เซเว่นก็คืออย่างที่เราทราบอยู่แล้วเพียงแต่ว่าด้วยเวลาที่จำกัดภายในวันเดียวเนี่ยอาจจะให้เห็นให้เห็นภาพคร่าวๆแต่จะพยายามจับ ให้ให้ได้เห็นสิ่งต่างๆเยอะที่สุดในแบบที่มันตรงไปตรงมานะแล้วมันก็เห็นกันแบบเชิงประจักษ์นะครับไม่ใช่ไม่ใช่เห็นกันโดยโดยโดยการพูดแบบลอยๆแล้วจับต้องไม่ได้ ครับผม
โฆษกคะคือมีอีกคำถามหนึ่งคือว่าทำไมกองทัพถึงออกมาเปิดเผยว่าเราอ่ะไม่สามารถที่จะควบคุมปราสาทตาควายได้ทั้งที่ตอนแรกที่มีการแถลงเนี่ยมีการบอกว่ามีการควบคุมได้ทั้งหมดสิบจุด ซึ่งตอนนี้มันอาจจะกระทบกับความรู้สึกของคนไทยที่ตอนแรกเรารู้สึกว่าเรานำกัมพูชาไปแล้ว
ถ้าอย่างนั้นต้องขอโทษว่าผมทีมโฆษกอาจจะสื่อสาร ได้ไม่ละเอียดนะครับในทางทหารเนี่ยเราพูดถึงพื้นที่อย่างบริเวณปราสาทตาควายเราไม่ได้หมายถึงว่าปราสาทตาควายจะคือจุด จุดยุทธศาสตร์ที่เราต้องการเพราะมันกลับเป็นเพราะมันอยู่ต่ำกว่าเนิน สามห้าศูนย์ นะครับเรามันมันถามว่าเราอยากจะชนะกับอะไรแต่วันนี้มันนี่หมายถึงว่าเราไปยืนอยู่ณตรงนั้นมันไม่ได้หมายถึงเราชนะใช่ไหมครับแต่ถ้าเราสามารถควบคุมได้หมด ได้ไปแล้วใช้ประโยชน์กันอย่างไรถ้าไม่ได้ใช้ประโยชน์มันก็ไม่เกิดประโยชน์ นะครับในแง่มุมทางทหารเนี่ยผมถึงบอกว่าผมอาจจะอธิบายได้ไม่ละเอียดแต่ผมก็ไม่ได้พูดฟันธงนะครับผมบอกสื่อมวลชนตลอดนะครับถ้าท่านตามดูเลยผมบอกว่าเราสามารถควบคุมพื้นที่นะครับได้เป็นส่วนใหญ่ นะครับเฉพาะบริเวณนี้ถ้าท่านจับเฉพาะตัวสิ่งปลูกสร้างท่านก็จะมองแบบนั้นแต่ถ้าเรามองในแง่การทหารก็คือเราสามารถควบคุมพื้นที่ได้มากกว่าเดิมนะครับที่เราที่เราเคยอยู่เดิม เราถือว่าเรามีความก้าวหน้าในบริเวณนี้ครับผม ท่านท่านรองเสนาธิการทหารบก ท่านที่ห้านะครับ แล้วก็ท่านท่านเจ้ากรมด้วยท่านเจ้ากรมครับ
แล้วผู้ที่ยืนยัน
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมให้ทีมงานได้ให้รายละเอียดนะครับแต่ว่าก็ถือว่า ถือว่าถือว่าเราได้รับการตอบรับที่ดีนะครับเวลาที่เรารออาจจะวันหรือสองวันเนี่ยเพราะเราต้องการให้ให้มีความครบถ้วนในเรื่องของของบุคคนที่จะมาร่วมกับเราครับ
ที่ตอน
ตลาดชุมชนเป็นพื้นที่ที่จริงๆแล้วเป็นพื้นที่ที่ต้องไม่มีสิ่งปลูกสร้างนะ
ครับลำโพงลำโพงครับ
ไม่ได้เลยครับช่วงหลัง
อ่าเดี๋ยวรอก่อนได้
เปลี่ยนไมค์ได้ไหมครับ
ลำโพง
ฮัลโหลฮัลโหล
พี่ลำโพง
งั้นผมตะโกน เดี๋ยวเสียอาการเอาไมค์ใครดี เดี๋ยวไม่เป็นไรคำถามสุดท้าย เดี๋ยวผมรอครับ เอาลำโพง
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
ได้ยินไหม เมื่อกี้ถามถึงพื้นที่บริเวณพื้นที่ช่องอานม้าพื้นที่ช่องอานม้าเป็นพื้นที่ที่ที่ แต่เดิมมันต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์อยู่แล้วในหลายพื้นที่นะครับแล้วมันจริงๆมันเป็นพื้นที่ที่ อยู่ในส่วนปฏิบัติการทางทหาร เราถึงจะเห็นว่าเราเห็นแต่แต่สภาพของตลาดชั่วคราวนะไม่ใช่ตลาดหลักเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการบางทีมันเป็นการที่ จริงๆเราร้องเรียนมาตลอดนะพวกสิ่งก่อสร้างหรือสิ่งที่มันดัดแปลงไปจากสถานที่เดิมเพราะนั้นเราต้องยอมรับว่า เอ็ม โอ ยู ที่เราที่เราที่ฝ่ายไทยเรายึดถือมาตลอดเนี่ยมันถึงมีจำนวน ห้าหกร้อย ครั้งไงในการที่เราจะจะพยายามกระทำไม่ใช่ว่าทหารเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่ ทุกท่านทำหน้าที่ตามกรอบนะและที่ควรจะทำอย่างดีที่สุดแต่นี่พอพอบางครั้งเนี่ยหลายพื้นที่ไม่ใช่พื้นที่นี้พื้นที่เดียวเราจะเห็นว่าอาจจะมีการลุกล้ำหรือผิดกติกาในลักษณะที่อาศัยชาวบ้าน หรือชุมชนเนี่ย เข้ามาเป็นเข้ามาเป็น เขาเรียกเข้ามาเป็นผู้ผู้ที่ผิดเงื่อนไข หลีกเลี่ยง หน่วยทหารหรือหน่วยงานราชการเท่านั้นเองเราต้องรู้เท่าทันนะครับเราอาจจะต้องคือหลังจากนี้ไปเนี่ยผมว่าความจริงมันจะค่อยๆค่อยๆเปิดเผยซึ่งเราจะพูดกันแบบตรงไปตรงมาว่าปัญหาแต่ละจุดแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไร ทุกอย่างมันเป็นที่มาที่ไปของ ก่อนที่เราจะมีสถานการณ์ ที่มันตึงเครียดขนาดนี้มันมีที่มาที่ไปหมดครับ
อยู่ในเส้นปฏิบัติการของเรา
อยู่ครับ
ก็อย่างนั้นเมื่อวานที่ที่เราเข้ามา
คือคือบางอย่างเนี่ยขณะนี้ต้องยอมรับว่าเราเอาเวลาของเมื่อวานมาเป็นเครื่องตัดสินไม่ได้แล้วเพราะว่าหนึ่งก็คือมันหยุดยิงแล้วนะครับอย่างน้อยในกรอบที่เราทำได้ก็คือ ถ้ายังมี เอ็ม โอ ยู อยู่เราก็ต้องยึดกรอบตามนั้นนะครับคือใน เอ็ม โอ ยู เนี่ย เราเราเองไม่ได้หมายความว่าใครเดินเข้าเดินออกไม่ได้นะครับมันเดินเข้าเดินออกได้นะภายใต้กติกา บางที่นะที่ให้ความสำคัญก็อยู่กันห้าคนเจ็ดคนแล้วแต่ตกลงแต่พื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับถ้าทั้งสองฝ่ายเนี่ยสามารถปฏิบัติได้นะครับเพียงแต่ว่าต้องไม่มีลักษณะของการมาขุดคูเลตหรือมาวางกำลังอย่างอย่างบางกรณีแบบนั้นเนี่ยมันยังพอเป็นไปได้ครับ อย่างน้อยเองเราจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันตึงเครียดไปหมดเนี่ยมันคงเป็นไปได้ยากเพราะว่า เรามีประเทศเพื่อนบ้านเรามีพรมแดนติดกัน เราต้องอยู่กันไปตลอดเพราะฉะนั้นมันต้องมีวิธีที่ดีที่สุดมันต้องหาจุดสมดุลในการที่จะอยู่ร่วมกันอย่างไร ที่จะทำให้มันมีการ ให้ดำรงความสัมพันธ์ในลักษณะประเทศเพื่อนบ้านที่ดีได้เท่านั้นเองครับ
จอร์จคะอย่างวันพรุ่งนี้ที่ที่จะลงพื้นที่เนี่ยมันจะมีสื่อส่วนกลางที่เกาะติดอยู่ในพื้นที่แล้วเนี่ยคือขอบเขตหรือว่าที่เขาจะสามารถเข้าไปได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยคือจะต้องเราต้องประสานหรือว่าต้องแจ้งเขายังไง
คือคือตอนนี้เดี๋ยวเราค่อยๆเพราะว่ามันเพิ่งสถานการณ์มันเพิ่งลดระดับของความรุนแรงมานะครับแต่ไม่ผมไม่ได้หมายถึงว่ามัน เดี๋ยวพอบอกแบบนี้แล้วเป็นคำขู่มันไม่ใช่เพียงแต่ว่าเราหยุดการใช้อาวุธเฉยๆนะครับแต่อย่างน้อยมันก็มีความเบาบาง นะลงมาบ้างนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเดี๋ยวมันค่อยเป็นค่อยไปแต่ในลำดับแรกเนี่ยสิ่งที่ไปในลักษณะแบบที่กัมพูชาเนี่ยผมว่าจริงๆอาจจะดูไม่เหมาะสม เพราะว่ามันมันดูเป็นพื้นที่เขาเรียกยังจริงๆยังถือเป็นพื้นที่อันตรายนะ นึกออกไหมฮะแต่สิ่งที่เราจะไปนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ยังไม่ได้เข้าไปในพื้นที่สีแดงแบบนั้นเราไปในลักษณะของพื้นที่ที่ ต้องการจะบอกให้สังคมโลกได้รู้ว่า กัมพูชานั้นบิดเบือน นะครับและการกระทำอย่างจงใจต่อเป้าหมายนอกเหนือจากเป้าหมายทางทหารเนี่ยมันมีจริง จับต้องได้ เห็นกันแบบจับๆนะครับมันเป็นลักษณะแบบนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่พูดในพื้นที่บางพื้นที่ผมยอมรับว่าผมขอรับไว้นะครับแต่จะทำอย่างไรนั้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้ ให้เวลาผ่านไปอีกนิดนึงดีกว่านะครับเดี๋ยวจะลองจัดสรรให้ครับผม เอาแบตหมดแล้วนะเอาแบตหมดเฮ้ยอะไรวะ
จบจบพอดีอ่ะ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ พอละ
ที่ผมคิดเรื่องเลย ตัวตัวประกันตัวประกันทหารก็กลัว
คำถามสุดท้ายยาวมันจบ คำถามสุดท้ายที่มาเสีย
เรื่องนะ
เรื่องลงพื้นที่ไงคำถามที่กี่บาท
อ๋ออะไรนะ
ลงพื้น